มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งค่ะทุกคนที่พี่เต้ยเห็นแล้วพี่เต้ยจะรู้สึกแบบขยะแขยงมากค่ะนั่นคือสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel NEW DAY นะคะวันนี้นะคะก็มาพบกับวันใหม่อีกแล้วนะคะทุกคนสภาพก็คือเพิ่งตื่นนอนนะคะคือนอนไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะตื่นมาก็เลยหาอะไรทำนะคะก็จะมีคลิปแกล้งของเรานี่แหละที่สามารถที่ให้คุณแม่แบบคลายเครียดคลายเหงาได้นะคะทุกคนโอ้โหสภาพซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะมาเป็นคลิปแกล้งแล้วก็เป็นคลิปเปิดเผยนะคะสิ่งที่พี่เต้ยกลัวมากๆสำหรับทุกคนที่ยังไม่ดูนะคะแล้วก็เรายังไม่เคยทำคลิปแบบนี้มาก่อนเลยนะคะคือจะบอกว่าเออวันใหม่ไม่เคยเอาศาสตร์หรือว่าเอาสิ่งที่พี่เต้ยกลัวมาล้อพี่เต้ยเล่นใช่ไหมเพราะตอนแรกยังหาไม่เจอแต่พอนั่งคิดไปคิดมานะคะก็มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งค่ะทุกคนที่พี่เต้ยเห็นแล้วพี่เต้ยจะรู้สึกแบบขยะแขยงมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นอย่างมากนะคะนั่นคือตุ๊กแกนะคะทุกคนแต่นี้เป็นตุ๊กแกปลอมนะคะไม่รู้ว่านางจะตกใจหรือเปล่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปไหนอย่างเช่นเราไปเอ่อเที่ยวที่อื่นหรือว่าเราไปตามสถานที่ไหนแล้วถ้ามีตุ๊กแกอ่ะอืมคือนางอ่ะจะกลัวตุ๊กแกนะคะแล้วก็ไม่อยากเข้าใกล้นะคะนางเคยพูดบอกว่าตัวอื่นได้บทนะยกเว้นตุ๊กแกนะคะเพราะว่ามันตัวใหญ่นะคะแล้วมันก็มีจุดแล้วมันก็มีแบบอะไรที่มันน่ากลัวแล้วมันเออนางเคยเห็นตุ๊กแกไปงับคนที่บ้านนะคะแล้วนางก็เลยกลัวแล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้ไอตัวนี้เลยมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะมันก็จะเอาตุ๊กแกเนี่ยไปไว้ในตามที่ต่างๆนะคะทุกคนไม่รู้ว่านางจะกลัวให้วันใหม่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าคลิปนี้วันใหม่จะแกล้งนางสำเร็จหรือเปล่านะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยนะคะวันนี้ตุ๊กแกจะมาเล่นงานพี่เตอร์ นางดูทีวีอยู่ตรงนู้น หลับ หลับหลับหลับนั่งหลับนั่ง นอนชั้นสูงมากเลยแล้วนางมาแอบหลับอยู่ตรงนี้ แต่ พี่เต้ย เต้ยตื่นเร็วไปกินข้าวกันเร็วไปกินข้าวเร็ว
อืม
เร็ว
อืม
ตื่นไปกินข้าวกันเร็ว เร็วตื่น
นอนต่อ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยเออ โอ้ย
ได้ทำรุนแรงเหลือเกิน
<laughs>
โอ้
กลัวอะไรอ่ะน้องอ่อนจะน่ารักไม่น่ารักหรอ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ไปกินข้าวปะ
ไม่ไป
ไปเร็วๆไปกินข้าวเร็ว
ไม่นอนก่อนโหเพิ่งอาบน้ำเสร็จเอามาแกล้งทำไม
น้องชวนไปกินข้าวหน่อยปะ
งานการก็ไม่ทำมาแกล้งอยู่แต่คนอื่น เอ
<laughs>
อ
เออไปแก้แล้วนอนไปนอนไปนอนไป อยู่ตรงนี้นะ อยู่เป็นเด็กดีนะต้องรอให้พี่เต้ยตกใจให้ได้นะ
Five minutes later.
นั่นอะไรนั่นอะไรนะนั่นอะไร
เฮ้ย มึงเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ย
อะไร
เนี่ย
เอ้า ก็หาตั้งนานน้องไปอยู่ไหนมา
แล้วหาตั้งนานหาตั้งนาน เดี๋ยวเดี๋ยวกูกระทืบให้ ไอ้ขี้ มา มา อะไร โอ้ โอ้ย เดี๋ยวแล้วแมวเอาเธอเขาจะขี้
แล้วก็ออกมาสิ
เธอก็เอาออกมาดิ ช่างไรยุ่งหายเลยว่างมากมั้ง
ยังไม่จบนะคะทุกคน เดี๋ยวไม่จะเอาตุ๊กแกใส่ในกระเป๋า แล้วก็ให้นางเดินมาเอาของในห้องในกระเป๋าให้ ตุ๊กแก ดูน้องชี น้องชีน่ากลัวมากก็จะเอาของใส่เข้าไปแล้วก็จะให้พี่เต้ยหาของให้เอาเลยใส่เข้าไปอีก แล้วจะให้พี่เต้ยมาหยิบ AirPods ในกระเป๋านี้ให้ เสียงอะไรไว้ของน้อง กินอะไร กินด้วยดิ โอ้ อร่อยปะ เธอเขาลืม AirPods ไว้ในห้องอ่ะเดินไปเอาให้หน่อยดิ เขาลืมมาเดินไปเอาให้หน่อยมันอยู่ในกระเป๋าสีดำใน
ก็เดินมาเมื่อกี้
ก็เขาลืมอ่ะเขาขี้เกียจแล้วเขาปวดท้องเนี่ย
โอ้โหเปิดท้องมาเฉยๆแหละ
เออเขาปวดท้องเนี่ยเธอเดินไปเอา AirPods มันอยู่ในกระเป๋าสีดำห้อยอยู่ตรงตู้อ่ะให้หน่อยปะ
โทรมาต้นไม้ให้ด้วย
โอ้โหก็ได้ก็ได้
บัวเองนะ
ล้อเล่น
เอ้า
ไปไปให้หน่อยเร็ว
ก็สลับกันไง
อะไร
ก็สลับกันไงเธอเขาไปเอาให้เธอเธอรดน้ำต้นไม้ให้เขา
เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้แต่ไม่ลดให้หรอก
วงไหน
กระเป๋าสีดำอ่ะมันห้อยอยู่หน้าตู้ ตู้เสื้อผ้าอ่ะ
ไป ได้อะไร
ว้ายตกใจหมดเลย
มึงยังกูทั้งวันเลยใช่ปะ ฮะ
หนูตกใจหมดเลย
มึงจะทั้งวันเลยใช่ไหม
อะไรอย่าเล่นดิจ้า ตกใจอะไร
ไม่ตกใจหรอกมันขยุบเฉยมันอย่างเงี้ย
ไหน AirPods อ้าวเราไม่เจอน้องเหรอ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วทุกคน พี่เต้กำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนะคะทุกคนจะนอนแล้วเดี๋ยวจะนอนแล้วเดี๋ยวจะไม่มีอะไร รอน้องออกมา
Five minutes later.
วันใหม่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยทุกคน เดี๋ยวเพิ่งปิดไฟหนูจะไปอาบน้ำต่อจ้า
อืม ทำตอนไหน
เนี่ยเราจะอาบ
ปลั๊กไฟ
ฮะ
อ๋อทางเธอแบบไฟ
ให้เขาชาร์จก่อนเดี๋ยวเขาอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเขาให้เธอ
ให้ผ้าห่มอ่ะมาที่นอนยัง
ยัง
เหี้ยเธอ เหี้ยเธอ โอ้ย
อะไร
อะไร
อะไรอีก
มึงอยากตั้งคืนเลยเหรอวันใหม่
เอ้าหนูว่าว่าหนูเอาไปเก็บแล้วสงสัยน้องเดินได้น้องเลย
เหรอ อืม กูก็เนี่ยเดี๋ยวกลางคืนกูละเมออีก
ว้ายคนละเมอฉี่รถที่นอนแน่เลยอ่ะ
รู้ว่ากูกลัวอะไรใหญ่เลยนะ
เคยเห็นว่าเคยเห็นว่าแบบว่ากลัวอะไรมากๆแล้วละเมอฉี่รถที่นอนอ่ะ
ไม่เคย เหม็น อะไรจริงๆ
Everybody shake it, baby.